มาอีกแล้วผัดกระเจี๊ยบอยากกิน แต่วันนี้เครื่องไม่ครบมีแค่บางอย่าง แต่เราก็ทำกินได้นะคะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ มีปลากระป๋องค่ะ มีหอมซอยค่ะ แล้วก็ใบกระเจี๊ยบ ไปทำกันเลย ตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ตามที่เราชอบเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่หอมที่เราซอยไว้ลงไปค่ะ ผัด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 ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ จะรอให้สุกหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้ทำแบบรีบๆนะคะ แล้วก็เครื่องก็ไม่ครบด้วย ใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ วันนี้ก็มีปลากระป๋องหนึ่ง หนึ่งกระป๋องนะคะ ใส่ลงไป เทน้ำลงไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบกระเจี๊ยบลงไปเลยค่ะ ใบกระเจี๊ยบนี้เป็นกระเจี๊ยบแดงนะคะ เป็นกระเจี๊ยบแดง โดยทั่วไปเขาก็จะเอาเม็ดมันไปกินนะคะ ทำน้ำ ทำน้ำกระเจี๊ยบกินนะคะ แต่ว่าใบก็สามารถกินได้นะคะ ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบค่ะ มีเครื่องปรุงรสแล้วก็มีน้ำตาลนะคะ เนื่องจากว่าใบกระเจี๊ยบจะเปรี้ยวนะคะ เราจำเป็นต้องใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนะคะ เพื่อจะกลบใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ รสชาตินี้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ว่าเราชอบรสแบบไหนเราก็ทำไปชิมไปก็ได้ค่ะ เราต้องรอให้กระเจี๊ยบมีความนิ่มมากเลยนะคะ ใบกระเจี๊ยบจะนิ่มเวลาที่เรา เอ่อ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กระเจี๊ยบกินกับข้าวอร่อยมากเลย วันนี้ไม่ได้กินกับข้าวนะคะ กินเล่นค่ะ บ๊ายบาย